สวัสดีค่ะวารุณีเที่ยงคำนะคะเป็นผู้จัดการแผนกสรรหาบุคลากรบริษัทเว็บแพกมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะคะบริษัททำเกี่ยวกับธุรกิจในเรื่องของ software house นะคะรับผลิตโปรแกรมนะคะในรูปแบบของ web design เว็บโปรแกรมให้กับหน่วยงานราชการและก็บริษัทเอกชนทั่วไปนะคะและในเรื่องของตัวเว็บดีลด้วยนะคะสถานที่ตั้งของบริษัทเนี่ยจะอยู่ที่ลาดพร้าว 83 นะคะตอนนี้กำลังขยายงานนะคะต้องการรับบุคลากรในตำแหน่งต่างๆดังนี้ค่ะก็คือ 1. พนักงาน telemarketing นะคะ 2 ก็คือในเรื่องของพนักงาน web design นะคะแล้วก็ในส่วนของเว็บโปรแกรมเมอร์นะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของน้องที่ต้องการเป็นพาร์ทไทม์นะคะก็รับนะคะแล้วก็ในส่วนของพนักงานที่เป็นน้องนักศึกษาฝึกงานด้วยก็ได้ค่ะก็ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ย มาฝึกงานแล้วก็ตรงกับสายอาชีพนะคะแล้วก็ผลงานเนี่ยเป็นที่น่าพึงพอใจก็บริษัทก็จะรับเป็นพนักงานประจำของบริษัทเลยซึ่งจะทำให้น้องเนี่ยคุ้นเคยกับสถานที่ทำงานนะคะในเรื่องของการเดินทางของที่นี่เนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายนะคะแล้วก็ในเรื่องของ อาหารการกินนะคะในเรื่องของบรรยากาศสถานที่ทำงานเนี่ยเราจะมีในเรื่องของอาคารสถานที่นะคะในเรื่องของการจัด entertain ให้กับทีมงานเนี่ยค่อนข้างหลายรูปแบบเช่นในเรื่องของสนามกีฬานะคะมีสนามแบดมินตันแล้วก็ในเรื่องของ ห้องคาราโอเกะนะคะเวลาเรา ร่วมแสดงความยินดีในเรื่องของประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะหรือว่าเลี้ยงสังสรรค์วันเกิดนะคะหรือว่าในกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของห้องคาราโอเกะให้นะคะแล้วก็มีลานกิจกรรมอีกมากมายหลายรูปแบบนะคะทีนี้เนี่ยในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ยเรากำหนดเป็นในเรื่องของ KPI นะคะผลงานของแต่ละบุคคลจะทำให้ หน้าที่การงานของตัวเองเนี่ยได้ไต่เต้าขึ้นปรับในเรื่องของทั้งรายได้ปรับในเรื่องของตำแหน่งงานนะคะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพเนี่ยน้องๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของหัวหน้างานที่นี่เนี่ยมีหัวหน้างานที่ตรงกับสายอาชีพแล้วก็น่ารักนะคะให้ความเป็นกันเองแล้วก็ในเรื่องของความรู้ความสามารถไม่มีการหวงวิชานะคะช่องทางการสมัครนะคะก็สามารถที่จะสอบถามมาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์ออฟฟิศ 02-514-0500 นะคะกดต่อโอเปอเรเตอร์ได้เลยนะคะหรือโทรเข้ามือถือนะคะ 089-967-9243 นะคะหรือว่าจะเข้ามาที่ www.webpackmarketing.com โทรสอบถามข้อมูลได้ตลอดนะคะวันเวลาในการทำงานเนี่ยเราทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราคงได้พบกันที่ออฟฟิศนะคะขอบคุณค่ะ